สภาวะที่เกิดขึ้น ระหว่างนั่งสมาธิ ที่เราเรียกกันว่าฌาน จะมีองค์ประกอบทั้งห้าอย่าง คือ วิตก วิจารปิติ สุข เอกคตารมณ์ วิตกวิจารคืออะไรในฌานที่หนึ่ง วิตกวิจารก็คือ การระลึกรู้ว่าเรานั้น กำลังหายใจเข้า หายใจออก วิจารนั้นคือการ เข้าไปรู้ถึงการหายใจเข้าหายใจออก ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่วิจารตนเองวิจารลมหายใจ เหมือนค่อยๆสอดส่องดูคือการวิจาร สติ ก็ดำเนินไปสู่การ กำหนดสภาวะในลมหายใจเข้า ออกสั้น ออกยาว เมื่อวิตกวิจารดับไป นั่งไปได้สักพักหนึ่ง บางคนก็ประมาณห้านาที สิบถึงสิบห้านาที หรือบางคนอาจจะครึ่งชั่วโมง ก็จะเกิดอาการปีติ ที่จะเป็นเหมือนกันในหลายท่าน เมื่อนั่งไป ก็จะมีอาการบางท่านขนลุกขนพอง เหมือนเราปิติอะไรสักหนึ่งอย่างที่รู้สึกว่ามันขนลุก ชูชันขึ้นมาตามแขนตามขาตามตัวตามศีรษะ นี่คืออาการปิติหนึ่งอย่างที่เกิดขึ้น และอาการปิติอย่างที่สองก็คือ อาการตัวโยกตัวโคลงบางทีบางคนเอนซ้ายบางคนเอนขวา นั่งไปแล้วเอนซ้ายเอนขวา นั่นคืออาการปิติตัวโยกตัวโคลงมันจะโยกของมันเองนะฮะไม่ได้หลับไม่ได้ง่วง นะก็จะโยกตัวโคลงอย่างนั้นอาการที่สอง อาการที่สามบางคนก็ นั่งอยู่กับพื้น ตัวเนี่ยยกขึ้น ลอยขึ้นเองจากพื้นเองรู้สึกเหมือนว่าตัวเองลอยขึ้นจากพื้นแต่จริงๆแล้วตัวเองก็ยังนั่งอยู่ที่เดิม นะครับแต่เป็นอาการปีติที่เกิดขึ้นระหว่างสมาธิที่เราทำสมาธิได้ดีถึงฌานที่สองปีติก็จะเกิดขึ้น ลอยขึ้นจากพื้นบางคนลอยต่ำบางคนลอยสูงขึ้นไปบนฟ้าแบบ เรียกได้ว่าบางคนนั้นอาจจะตกใจและลืมตาขึ้นมาเพราะคิดว่าตัวเรานั้น ลอยขึ้นไปแล้วกลัวจะตก อาการปิติอาการที่ ที่สามนะครับ บางคนนั้น ตัว ใหญ่ขึ้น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 เท่ายักษ์เลย นะครับตัวสูงเท่าตึกก็มีนะครับหรือบางคนตัวเล็กจิ๋วเท่าเม็ดก้อนหินเล็กๆก็มีนะครับ ยืดได้ขยายได้ นะครับเป็นอาการปิติที่จะรู้สึกในสมาธิ แล้วก็ อาการที่ห้า ก็คืออาการน้ำหูน้ำตาไหลบางคนนั่งสมาธิไปแล้วน้ำตาไหล ปิติ ในสมาธิ เห็นความสุขที่แท้จริงคือความสงบ สุขอื่นเหนือความสงบ ย่อมไม่มี เมื่อสงบลงอันปิติ ก็จะมีน้ำตาไหลออกมาคนไหลพร่าร้องไห้ฟูมฟาย ดีใจเหมือนเราได้เจออะไรบางสิ่งบางอย่างสักอย่างหนึ่ง นะครับอาการพวกนี้บางคนจะเจอในช่วงแรกๆบางคนจะเจอตลอดเวลา บางคนอาจจะ ไม่เจอเลยนะครับไปเจออีกทีตอนที่ เข้าสมาธิได้ เป็นวสีแล้วชำนาญแล้ว อาการปิติดับไปก็เกิดความสุขเมื่อปิติดับทั้งหมดบางคนอาจจะเกิดหนึ่งในห้านี้นะครับ เมื่อดับไปความสุขก็จะเกิดขึ้นความสุขคืออะไรความสุขคือความสงบ ความสุขที่อยากจะนั่งอยู่ตลอดไม่อยากออกไม่อยากลืมตา ไม่ปวดขาไม่เหน็บกิน นะครับนั่งได้ตลอดเวลา นั่งไปเรื่อยๆ ไม่อยากให้เสียงระฆังดังเลย ไม่อยากลุกไปซักผ้าไม่อยากลุกไปทำอะไรเลยอยากจะนั่งปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆเพราะความสุขอื่นเหนือความสงบนี้ไม่มี ไม่ได้อยากจะนอนแต่ว่าอยากจะสงบ นะครับนี่คืออาการสุขที่เกิดขึ้นพอสุขไปได้สักพักหนึ่งเมื่อสุขดับ เอกคตารมณ์ก็เกิดขึ้น เอกคตารมณ์ในจุดนี้หลายท่านอาจจะกลัว อาจจะสงสัยว่า ทำไม อยู่ดีๆตัวฉันก็หายไป อยู่ดีๆร่างกายก็หายไปไม่มี อยู่ดีๆก็ ลมหายใจก็หายไปลมหายใจที่เคยกำหนดได้นั้นหายไปเงียบสงบไป เอกคตารมณ์เกิดขึ้นและแสดงขึ้นแล้ว ลมหายใจจะแผ่วเบามากแทบจะจับไม่ได้เลยนะครับ จิตเป็นหนึ่งผุดขึ้นคือสมาธิ นั่นแหละครับสมาธิ ที่เป็นเอกคตารมณ์คือสมาธิที่ประเสริฐที่สุด นะครับ พระเจ้าทรงตรัสไว้เช่นนั้น เอกคตารมณ์คือจิตที่เป็นหนึ่งนะครับแม้ร่างกายเราก็ไม่มี บางท่านนั้น เหมือนรู้สึกว่าเราถอดจิตได้จริงๆไม่ได้ถอดจิต นะครับจริงๆมันเป็นอาการที่ สงบระงับ ไม่มีแม้สุขไม่มีแม้ทุกข์ นะครับไล่กันมาตั้งแต่ วิตกวิจารปิติสุขเอคตารมณ์วิตกวิจารเนี่ยจะอยู่ในชั้นที่หนึ่ง นะครับ ปิติจะอยู่ในฌานที่สอง สุขจะอยู่ในฌานที่สามเอคตารมณ์จะอยู่ในฌานที่สี่ นะครับ พระเจ้าท่านทรงตรัสไว้เช่นนี้ครูบาอาจารย์ก็ทรงอธิบายนะอรรถกถาไว้เช่นนี้นะครับ ฌานที่สี่ก็จะสงบระงับเย็นสบายมันรู้สึก มันไม่สุขมันไม่ทุกข์รู้สึกว่ามันนิ่งเหมือนตัวเองหายไปในดิ่งไปในพระสุธาบางที บางคนข้ามขั้นไปถึง อรูปฌาน อากาสานันตายตนะฌานนะครับ นะครับ เข้าไปเนี่ยลึกเข้าไปเหมือนเราดิ่งไปในทะเลดิ่งไปในทะเลลึกเหวลึก ลึกไปไม่รู้ลึกไปไหนบางคนก็ออกไปนอกอวกาศรู้สึกว่ามันไม่มีมันเคว้งคว้างไม่มีตัวเราไม่เห็นอะไรมันดิ่งลึกลงไป นะครับให้เราเข้าใจว่านั่นคืออาการของเอคตารมณ์ที่จะเข้าสู่อรูปฌานคือฌานที่ไม่มีตัวไม่มีตน นะครับหรือเป็นฌานของพวกพรหม ชั้นสูงนั่นเอง นะครับแต่ก็ยังไม่ได้บรรลุธรรม นะครับยังไม่ได้บรรลุธรรมเพราะว่าพรหมแต่ละองค์นั้นก็ต้องใช้เวลาในการที่จะ บรรลุธรรมคือต้อง ถึงอาสวัคยญาณครับคือการพ้นนะครับจากอาสวะกิเลสทั้งหลายนะครับถึงจะเข้าสู่การบรรลุธรรม หลายท่านก็ทำความเพียรนะครับตัวผมเองก็ทำความเพียรปฏิบัติไปเรื่อยๆจะรู้แจ้งเห็นจริงด้วยตนเอง เวลาตรวจสอบธรรมนะครับให้ไปตรวจสอบที่แว่นธรรมที่พระเจ้าท่านแสดงไว้ จะเข้าสมาธิได้อย่างเป็นวสีวสีคือความชำนาญ เข้าแล้วไม่กลัวเข้าได้ตลอดเวลาเข้าได้ทุกที่เมื่อเราตั้งสมาธิมั่น ขอเจริญในธรรมในทุกๆท่าน หมั่นสร้างความเพียร ประกอบความเพียรกระทำต่อเนื่อง อย่าย่อหย่อนต่อความเพียรผมเชษฐกิจธรรมเชษฐ์